สวัสดีครับพบกับผมห้องการทดลอง และวันนี้เราอยู่กับ One Punch Man The Strongest ครับผม สำหรับ One Punch นะครับ ทุกวันที่ 1 ก็จะมีตัวละครตัวใหม่เข้ามานะครับผม
Okay.
และวันนี้ครับผมมีสูตรที่จะได้ 100% นะผม ไอ้ครบ 180 ใบนั้นผมไม่เล่นนะครับแม้วันนี้ผมมาจริงจังแว่ นี่ผมมาจริงจังแว่ ให้เรามาที่ตั๋วสุ่มอย่างรวดเร็วครับผมแล้วก็สุ่มไปเลยครับ10ใบครับผมจอดนี้ครับผม หลังจากที่เราสุ่มไปแล้วนะครับโอ้โหได้ SR นะผมเคลื่อนไหวก่อนได้เปรียบ ได้ SR นะผมเคลื่อนไหวก่อนได้เปรียบหลังจากที่เราสุ่ม10ใบนะครับผมจะบอกสูตรให้ทุกคนฟังนะฮะสูตรของเราคือไม่ต้องอลัมพาโบทครับผม
Okay.
จากสถิตินะผมได้ไปดูคลิปของตัวเองและคลิปของยูทูบเบอร์คนอื่นใครที่เปิดคลิปดีๆแบบอะไรนี้อย่างงุ้นอย่างนั้นอย่างนี้นะครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บ เกลือทุกคนครับผมแต่คนที่ไม่เปิดคลิปนะครับ อันนั้นทุกคนเลยครับเทพทุกคนเทพไม่เทพเราก็มาสุ่มกันที่120ใบที่2กันแล้วครับผมและผมได้ SR ครับผมสุดยอดสแตนลอยนะฮะโอ้โห เกมนี้ครับจะมีการันตีให้เราอยู่ที่180ใบนะฮะแต่เราไม่เอาการันตีนะครับผมจะเอา ยุงแดงร่าง2มาด้วยอย่าเพิ่งได้ใจไปเลยครับผม กูยังไม่ได้ใจอะไรเลยจังหวะแบบนี้ ตึงมาแต่นะครับผมเอ้ย ยังไงต่อยังโอ้โห SR 2ตัวสีทองคืออะไรสีทองคือ SSR ครับผมตัวที่เราอยากได้นะครับ ขอกำลังเสริมหรือว่าแพ้ชนะ แม็กสายฟ้านะครับผมตอนนี้เราเสียไปแล้ว30ใบนะครับผม สุ่มไปที่40ใบนะ โอ้ยสีทองเมื่อไหร่จะมา เมื่อไหร่จะมาครับ คุณ KFC ครับขอสีทองให้ผมหน่อยส่งกำลังใจเพื่อให้สีทองมันมาเร็วๆนะครับแม่จังหวะนี้เราสุ่มไปแล้ว40ใบนะครับผม ไปหาตั๋วเพื่อวันนี้ใช่ครับผมสำหรับสายฟรีไม่มีตังค์เติมนะครับเก็บตั๋วมาเป็นเดือน2เดือน บางเดือนเราก็ต้องเว้นตัวละครเพราะเราไม่มีนะครับแต่ว่าตัวละครตัวนี้สำหรับสายฟรีนี้เอาทุกต้องเอานะครับสายฟรีต้องมีนะครับเพราะมันโหดจริงๆ <laughs> เมื่อไหร่กูจะได้เนี่ยโอ้โหเกลือเกิน ตอนนี้เราสุ่มไปทั้งหมดกี่ใบแล้ววะ สุ่มไปกี่ใบแล้วนะครับ ไม่เป็นไรครับผมเราไป มันจะมาแล้วป่ะมันจะมาแล้วป่ะเออฉันต้องการพลังมหาศาลในการบดขยี้จีนอสนะครับผมโมโหมาทำไมร่างนี้ครับแม่จังหวะนี้สวยงามจริงๆครับทุกคนกำลังสุ่มนะครับ โอ้โห ตอนนี้นะครับเฮ้ยมาแล้วเว้ยแกตามฉันทันเหรอ โซนิก มาให้เกลือเกินโอ้โห อุตส่าห์ โม้ซะดีๆว่าเปิดคลิปไวๆจะได้ตัว โอ้โหตอนนี้เราสุ่มไป <laughs> ตอนนี้เราสุ่มไปที่70ใบนะครับผม70ใบได้ SR มาแล้วนะฮะแต่ว่าได้ตัว หลุดเลทว่ะโอ้โห เซ็งเลยจริงๆจังหวะแบบนี้ครับแล้วช็อตนี้ครับฉันไม่อยู่ก็ไม่ไหวจริงๆสินะฟูบุกินะครับผม เซ็งเลยเว้ยหมดอารมณ์เลย เฮ้ยเฮ้ยเอ้ย เซ็งเลย โอเคครับเราสุ่มไปครบ80ใบนะครับได้ SR มา1 SSR มา1ตัวนะครับแต่ว่าหลุดเลทครับผม ของจริงจริงๆโอ้ทำไมยุงมันเกลืออย่างนี้ยุง ปีศาจแห่งวิญญาณ ช่างเป็นชื่อที่ไม่เลวเฮ้ย ชื่อนี้อันนี้ไม่คุ้นว่ะ อ้าวไม่คุ้น สาหร่ายคอมบูนี่นะโอ้ สาหร่ายคอมบูมี แล้วเราสุ่มมาที่ เราส่งไปที่100ใบแล้วครับผมจังหวะแบบนี้ครับ100ใบอะไรอะไรครับโอ้ไม่ว่าจะเปิดช้าหน่อยมีเพลงนะครับผม เสียงเริ่มอ่อนโอ้ดูนี่กูตั้งใจเปิดคลิปดีกว่าไหมเนี่ย เสียงเลยครับ ลองสุ่ม1ใบดูว่ะ โอ้ยุงมาแล้วครับผมโอ้โหตอนนี้ครับผมตบมือให้กับน้องยุงของเรานะครับ มาแล้วครับผมมาแล้วฮะแม่ร่าง SR นะครับผม เราไม่ต้องการร่างนี้ครับผมต้องการร่าง อันนั้นเนอะโอ้ ออก ตอนนี้ถ้ามีคนดูนะครับบอกให้เราสุ่มทีละ1ใบนะครับผมมีสุ่มทีละ1ใบ10รอบนะครับ เอาแล้วผม น่าจะยากนะน่าจะยากนะครับ1ใบ1ใบนะครับผม1ใบครับเราได้ตัวสุดยอดมาเกยเทศมา1ตัวแล้วทีนี้2ใบครับผมแม่ โคตรเทพเลยครับเกมนี้มันเก็บโอ้โหโคตรเกลือ3ใบครับผม4ใบครับ จริงๆการสุ่ม ทีละ1ใบนี่ผมบอกว่าโอกาสออกยากมาก กี่ใบแล้ววะ5ใบแล้วครับ5ใบ6ใบครับผมโอ้โหมาแล้วไป2รอบ7ใบนะโอ้ยสวยเกลือครับ8ใบครับ8ใบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาอีกแล้วครับผมโอ้โหแม่ใส่ฟ้า ไปรอกำลังเสริมไปเรียกยุงมา แล้วชนนี้โอ้ยมาแล้วฉันได้กลายเป็นผู้ที่แข็งแกร่งเช่น นี่แล้วโอ้คำพูดแบบนี้ครับไม่เป็นใครเป็นใครไปไม่ได้นอกจาก <laughs> โอ้โหได้ครับผมนี่มันคือสูตรสุ่มทีละ1ใบนะครับผม ก็ยังไม่เกลือนะครับโอ้โหแถมเรายังได้ SSR โซนิกมาอีกตัวหนึ่งนะครับผม โอ้โห สุดยอดจริงๆนะครับ สวยจริงๆเลยครับพี่ยุง แล้ววันนี้ครับค่าเสียหายของเรานี่เท่าไหร่วะ เดี๋ยวนะครับนับดูก่อน180ลบ60ได้เท่าไหร่ครับ ค่าความเสียหายของเรานะครับก็คือ120ใบครับผมได้แล้วนะฮะแม่เราจะสุ่มต่ออีกสักครั้งไหม เราจะสุ่มต่อเพื่อเอาเศษไหมฮะโอ้โหเก็บไว้ก่อน โอ้โหแล้วจะเอาชิ้นส่วนจากไหนมาเยอะแยะวะ ผมสุ่มได้เกลือ เห็นไหมฮะคนอื่นเขาสุ่มเกลือกันนะครับผมสุ่มได้นะครับเพราะอะไรอ่ะเพราะสูตรของผมนะครับได้ 100% แน่นอนนะฮะ สูตรของผม เอาเรื่องมีการทวง วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูจนถึงตอนนี้นะครับผมใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้เราด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปนะฮะ โอเคครับวันนี้ก็เจอกันใหม่ เมื่อชาติต้องการครับผม บ๊ายบาย